ส่วนที่โซมาเลียเกิดเหตุโจมตีเฮลิคอปเตอร์ของสหประชาชาติที่มีผู้เชี่ยวชาญทางการแพทย์แล้วก็ทหารต้องลงจอดฉุกเฉินก่อนจะมีการสังหารผู้ที่พยายามหลบหนี1คนและจับอีก5คนเป็นตัวประกันค่ะ สื่อต่างประเทศรายงานตรงกันนะคะว่ากลุ่มกบฏโซมาเลียโจมตีเฮลิคอปเตอร์ของสหประชาชาติที่ลงจอดฉุกเฉิน พันตรีฮัสซันอาลีแห่งกองทัพโซมาเลียให้สัมภาษณ์กับรอยเตอร์สว่าเครื่องบินลำดังกล่าวพบข้อบกพร่องไม่นานหลังจากบินขึ้นจากเมืองเบเลตเวนทางตอนกลางของโซมาเลีย ก่อนที่จะลงจอดใกล้กับหมู่บ้านฮินเฮียติดกับแคว้นกากูดูด มีรายงานว่าเป็นเฮลิคอปเตอร์นั้นเกิดเหตุบรรทุกอุปกรณ์ทางการแพทย์มีเจ้าหน้าที่แล้วก็มีการขนส่งทหารที่ได้รับบาดเจ็บออกจากแคว้นเกากูดูดเบื้องต้นมีชาวต่างชาติ 6 คน ชาวโซมาเลีย 1 คน มีผู้เสียชีวิต 1 คนขณะที่พยายามหลบหนี รวมถึงมีอีก 1 คนที่หายไปค่ะ ขณะที่ Website สหประชาชาติได้รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพร้อมกับระบุว่านายอันโตนิโอ กูเตเรสเลขาธิการสหประชาชาติประณามเรื่องที่เกิดขึ้นพร้อมระบุว่ากลุ่มอัลชาบับเป็นผู้อยู่เบื้องหลังนะคะ